ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวพาเที่ยวนะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับเจ้ารถไฟฟ้า Deco Susu นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากตอนนี้เราใช้มาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ 1 ปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้มาดูกันนะครับว่าใช้ไป 1 ปีเนี่ยแบตมันเสื่อมไปมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็และวันนี้จะทดสอบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ขี่ไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วก็ขี่ไปทำงาน แล้วก็จากที่ทำงานก็ขี่กลับบ้านมานะครับ ระยะทางก็ประมาณ 100 กิโลเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ 100 กิโลเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ จะใสหรือไม่ใสนะ <laughs> นะครับพอใช้มา 1 ปีแล้วนะครับ โอเคเรามาดูกันก่อนว่าตอนนี้นะครับ รถเราใช้ไปกี่กิโลแล้วนะครับ1 ปี 1 ปีนะครับใช้ไป 10,064 กิโลนะครับ10,064 กิโลนะครับตอนนี้แบตก็ 100% นะครับเมื่อกี้ขึ้นแวบๆก็คือ 83 โวลต์นะครับ 83V ก็ จากที่ครั้งแรกนะครับก็คือมัน 84 นะครับถ้าเต็มมันจะ 84 โวลต์นะครับตอนนี้เหลือ 83 โวลต์นะครับเท่ากับครั้งที่เรา ทดสอบไปครั้งที่แล้วนะครับก็ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ 83 โวลต์นะครับตอนนี้ใช้มา 1 ปีแล้วก็ยัง 83 โวลต์ที่ 100% อยู่โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนนะครับของลูกๆแล้วนะครับ จากบ้านมาที่โรงเรียนนะครับ 6.9 กิโลนะครับแบตเหลืออยู่ที่ 97% นะครับบายโอเคไปต่อกัน
ทดสอบความเร็วสูงสุด ที่ได้ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น 108 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากโรงเรียนมา 20 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 82% จากโรงเรียนมา 30 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 76% จากโรงเรียนมา 40 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 68% จากโรงเรียนมา 50 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 62%
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ จากโรงเรียนนะครับ จากโรงเรียนของเด็กๆนะครับ มาที่ทำงานนะครับ 52.5 กิโลนะครับ 52.5 กิโล ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 57% นะครับ โอเค อันนี้ก็อุ่นใจนิดนึงแล้วนะครับ เพราะว่าขากลับเรา ระยะทางเนี่ยประมาณ 50 กิโลนะครับ จากบ้านเหลืออีก 57 แต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้แบตมันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวมาดูว่าตอนเย็นแบตมันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แน่นะครับ ก่อนที่เราจะกลับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาขี่นะครับจากที่ทำงานนะครับไปที่บ้านนะครับ ซึ่งระยะทางก็ประมาณเกือบ50 กิโลนะครับ เมื่อเช้านะครับที่เรากลับมาถึงที่ทำงานก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 57% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เครื่องเย็นแล้วนะครับ แบตเย็นแล้วจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็จะขี่รถพุ่งสู่กลับบ้านเลย เมื่อเช้า 57% นะครับ ตอนที่เรามาถึง ตอนนี้มันเย็นแล้วนะครับ มันที่ 73V นะครับ 73V อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 54% นะครับ 54% นะครับ แสดงว่าพอแบตเย็นแล้วหายไป 3% นะครับ 54% กับระยะทางอีกประมาณ 50 โลนะครับ ก็น่าจะรอดอยู่นะครับ ไปโก้ออกเดินทาง
จากที่ทำงานมา 10 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 47% จากที่ทำงานมา 20 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 39% จากที่ทำงานมา 30 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ 31% จากที่ทำงานมา 40 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 22% จากที่ทำงานมา 45 กิโลเมตร แบตเหลืออยู่ที่ 17%
แล้วเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ต้องบอกว่านี่นะครับจากที่ทำงานนะครับมาที่บ้านนะครับ 49.3 กิโลครับ 49.3 กิโลแบตเหลืออยู่ที่ 13% นะครับ 13% โอเคนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับเราได้ทำการทดสอบนะครับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราใช้งานมา1 ปีนะครับกับอีก 10,000 กิโลนิดๆนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ยังสามารถขี่ได้ถึง100 กิโลเมตรอยู่นะครับก็จาก บ้านไปที่ทำงานไม่ใช่ไปโรงเรียนนะครับไปโรงเรียนของลูกๆนะครับอันนั้น 6.9 กิโล นะครับแล้วก็จากโรงเรียนไปที่ทำงานนะครับที่พระราม 3นะครับอันนั้นอยู่ที่ 52.5 กิโลแล้วก็จากที่ทำงานนะครับกลับมาบ้านที่ปทุมธานีอีก 49.3 นะครับรวมๆแล้วอยู่ประมาณ108 นิดๆประมาณนั้นนะครับ ครับก็แสดงว่า เจ้า Deco Susu คันนี้นะครับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับใช้งานมา1ปีนะครับกับ 10,000 กิโลนะครับก็ต้องบอกว่าแบตเตอรี่ยังโอเคอยู่นะครับยังใช้งานได้ที่100 กิโลเมตรอยู่นะครับระยะทาง ส่วนความเร็วสูงสุดนะครับความเร็วสูงสุดอาจได้มีการทดสอบตอนที่เราขาไปนะครับอันนั้นอาจจะมีลมหน่อยนะครับก็ได้ที่เกิน100อยู่ก็ยังเกิน100อยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ107 108นะครับประมาณนั้น ส่วนขากลับนะครับอาจจะมันลมมันจะแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ยังเกิน100อยู่นะครับน่าจะประมาณ101 102ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ยังถือว่าความเร็วสูงสุดก็ยังได้เกิน100อยู่นะครับ ในมุมส่วนตัวต้องบอกว่าถือว่าการใช้งานยังตอบโจทย์นะครับในการใช้งานของผมอยู่ในการที่ขี่รถไปส่งลูกตอนเช้าแล้วก็ขี่ไปทำงานแล้วก็กลับมานะครับ ก็ต้องบอกว่า1ปี ได้ประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ยังเสื่อมไม่มากนะครับ แทบจะ ไม่เห็นความต่างมากเท่าไหร่เลยจริงๆนะครับ โอเคก็ต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับถือว่าผ่านนะครับยังรอดอยู่นะครับยังไม่เข็น <laughs> นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้ว นะครับก็ยังได้อยู่100 กิโลนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อย สุดท้ายฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ